ระบบนะครับนะโมสามจบและอธิษฐานบารมีนะครับ ถ้าใช่ถ้านำไปสืบพระศาสนาเป็นบุญกุศลบารมี ชาติล่วงเกินคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งองค์ พระผง ที่เป็นสีมงคลนี้องค์สีขาวนวลสว่างสบายใจนะครับสบายจิตสบายใจจริงๆครับเป็นสีมงคลมากๆครับ เรื่องราวบารมีศักดิ์สิทธิ์นะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมหาโกศลนะครับ ซึ่งล่าสุดนี้ผมก็ได้ฟังเทปธรรมะ ถึงหลวงพ่อมหาโกศลในการ ทำฟ้าผ่านะครับซึ่งโหฟังแล้วขนลุกเป็นสิริมงคลมากๆแต่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวที่ผมประสบกับตัวเองนะครับ นั่งสมาธิในรถได้ เรียกว่าซื้อรถมาคันหนึ่งรถเก๋งมาคันหนึ่งทำได้ ทุกอย่างใส่บาตรเป็นประจำติดต่อต่อเนื่องกัน ไม่ไม่น้อยกว่าสองปีสามปีที่ผ่านมาครับ เพียงแต่คิดว่าเอ๊ะเราจะทำได้เหรอใส่บาตรทุกวัน พอต่อมาไม่กี่วัน นะครับผมก็เริ่ม ใส่บาตรทุกวันทุกวันทุกวันเป็นเวลาเป็นปีๆได้นะครับแล้วก็มีปาฏิหาริย์แห่งการใส่บาตรทุกวันนี้ด้วยนะฮะ เอาละครับผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ครั้งหนึ่ง ผมได้ทำเทปธรรมะของเริ่มแรกเลยนะครับเทปธรรมะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมหาโกศลนะครับพ่อมหาโกศล แล้วก็มีภาพของท่านนะครับ ซึ่งก็มีการ ติงผมมาว่ามาใช้รูปของหลวงพ่อได้อย่างไรนะครับผมก็รู้สึกไม่สบายใจ นะครับเพราะว่าธรรมะของหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยผมได้รับหน้าองค์พระบรมธาตุเกตุมดี พร้อมกับ คือได้เพราะผมอธิษฐานนะครับไม่ว่าอยู่ๆดีๆแล้วผมได้นะ อันนี้ผมก็เลยไม่สบายใจว่าเอ๊ะถ้าผมจะไม่ทำเนี่ยจะผิดไหม ถ้าทำจะผิดหรือเปล่าอ่านะครับ ผมก็กลัวล่วงเกินคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์บรมครูบาอาจารย์นะครับ ผมก็เลยคืนนั้นผมก็เลยอธิษฐานนะครับจุดธูปเทียน จุดธูปเทียนอธิษฐานนะครับบอกท่านบอกปู่พระธาตุเกตุมดีและองค์บรมครูบาอาจารย์นะครับ ว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเมตตาให้ผมได้ทำได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องขอหลวงพ่อได้เมตตาผมด้วย นะครับ และตอนเช้ามืดตีสี่นะครับตีสี่ตีสี่กว่าๆนิดๆนะครับ ที่ผมทราบเพราะว่าผมตั้งนาฬิกาไว้ที่ ตีสี่ ยี่สิบเก้านาทีเพื่อจะแต่งตัวไปทำงานนะครับ แต่ว่าผมฝันก่อนนะครับ ฝันนะความฝันนะในฝันนั้นในความฝันนั้นผมก็เห็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อมหาโกศลนะครับ มานั่งอยู่กลางบ้านผมเลยนะกลางห้องนะ ห่มจีวรสีเข้มมาเลยนะครับมานั่ง อยู่กลางห้องแล้วก็สอนกรรมฐานผมแล้วก็พูดอะไรอีกหลายอย่างนะครับซึ่งผมจำไม่ได้ว่าท่านพูดว่าอะไรนะฮะแต่จำได้แม่นก็คือเรื่องสอนเรื่องสมาธิกรรมฐานอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็มานั่งอยู่ที่กลางห้องนะครับ พอนึกนึกได้ว่าเอ๊ะเราอธิษฐานบอกท่านแล้วท่านก็มา แสดงว่านะครับแสดงว่าท่านอนุญาตให้ผม ได้สร้างกุศลบารมีสืบอายุพระพุทธศาสนาต่อไปได้ครับ